ค่ะเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะคะ เพื่อช่วยให้เขาปั่นได้ดีขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ นี่คือตามสูตรนะคะ 1 กิโลเขาจะใช้น้ำเย็นจัดประมาณ 6 ช้อนนะคะ เราก็จะใส่ลงไป 3 ช้อนก่อน แล้วก็ปั่นดูว่าเขาเป็นไงบ้างนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ระหว่างที่ปั่นก็จะเพลาเขาหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้เนื้อเขาจะได้กลับลงไปหาใบมีด เพราะตอนนี้เขาค้างเยอะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหยุดแป๊บนึงนะคะ ต้องช่วยเขานิดนึงค่ะ เพราะเนื้อเย็นแล้วก็แข็งมาก ค่ะช่วงนี้เราก็จะเพิ่มน้ำลงไปอีก 3 ช้อนนะคะ ตามสูตรของเขานะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ ต่อไป เดี๋ยวหยุดเช็คความเนียนของเนื้อนิดนึงนะคะ ค่ะจะเห็นว่าเนื้อก็เนียนได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำหมักของเขาลงไปนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเครื่องปรุงอะนะคะ อุ้ย แน่นเชียว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะต่อมาเราก็มาดูส่วนผสมของน้ำปรุงนะคะ ที่เห็นข้างในนี้ก็คือน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไปแล้ว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสักประมาณ 3 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 3 ช้อนชา 1 2 3 นะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทย 3 ช้อนนะคะ หรือถ้าใครมีเด็กๆจะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยขาวป่นนะคะ ก็จะกะเอานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นผงฟู ผงฟูต้องใส่ประมาณ 4 ช้อนชา อันนี้ช้อนชาหายนะคะ หาไม่เจอก็ อันนี้เป็นช้อนครึ่งนะคะ สีก็จะเป็น 8 1 <coughs> ขออภัยนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ผงฟูนะคะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งพาวเดอร์ อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันก็จะใส่ประมาณ 4 ช้อนชานะคะ 1 2 3 4 ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาคนให้ละลายนะคะ ในส่วนผสมส่วนนี้เราสามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปได้อีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่อย่าเกิน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อของเราที่ปั่นไว้จะเหลวเกินไปนะคะ เวลาไปปั้นเป็นก้อนแล้วจะไม่สวยอะค่ะ อันนี้เราก็คนให้เขาละลายดีนะคะ เราจะไปเทใส่เนื้อแล้วปั่นดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเนื้อข้นเกินไปเนื้อเหนียวเกินไปก็จะใส่น้ำเย็นลงไปอีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เราไปเทใส่โถปั่นกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาใส่น้ำปรุงเขาลงไปนะคะ แล้วเราก็จะปั่นนะคะ ปั่นต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อกันนิดนึงนะคะ ดูเหมือนเขาจะเหนียวไปนิดหน่อย เดี๋ยวมิสออสจะเพิ่มน้ำเย็นลงไปสัก3ช้อนนะคะ ก็น้ำเย็น3ช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะล้างพริกไทยในนี้ลงไปด้วย ถ้าไม่ใส่น้ำเย็นจะใส่เป็นน้ำแข็งก้อนลงไปปั่นด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าเราได้เนื้อเนียนประมาณนึงแล้วนะคะ จากนี้ก็จะนำไปแช่ในช่องฟรีซสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อขั้นตอนต่อไปค่ะ